ตอนนี้ก็ สวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ฝน ฝนนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง เตรียมการ ភ្លៀងจนบาน ฝนจนได้นะครับผม เพราะว่าดูเรดาร์เมื่อกี้ ฝนมันจะมาทางนี้นะครับ มาทางที่ หน่วยของดำรงภาพยนตร์จัดฉายนะครับผม ก็ดูเรดาร์เมื่อกี้ ลงจอเลยครับ ลงจอเลย อยู่จอจอเลยเนาะ ราสลายจอ ป้องกัน ไม่รู้เขาจะลงหรือเปล่า <laughs> ភ្លៀង ភ្លៀងแน่นอน យប់នេះ ភ្លៀងแน่นอน គឿតសើមតែទេ <laughs> ยอม มีการ์ตูนเลิงมาเฮ้ย ลมมาแล้ว ลมมาแล้วนะ ดูจอด้วย ลมมาแล้ว ลมมาแล้วนะครับผม ลมมาแล้ว ลมមកពីក្រោយចอนะ ខ្យល់នេះ ฝนละ <laughs> เหนื่อยครับ อุปสรรคหนังกลางแปลงก็คือฝนนี่แหละครับผม ฝนคืออุปสรรค นี่ทีมงานก็กำลังเตรียมนะฮะ เตรียมแล้วก็ปิดครับ ปิดของที่เปียกฝนไม่ได้นะฮะ พี่น้องก็ไปแล้ว ไปบ้านไปอะไรนะครับผม ฝนกำลังตกลงมา แม่ค้าก็วิ่งไปแล้ว 2 วันติดต่อกันนะครับผม สำหรับฝน เหนื่อยมากเลย เกี่ยวกับฝนนี่เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ครับ สำหรับหนังกลางแปลง นี่ก็แอดมินก็อยู่ในท่ามกลางสายฝนนะครับผม ไม่รู้ว่าหน่วยจะได้ฉายหรือเปล่านะครับ หน่วยของดำรง ก็พี่น้องก็ไปละ ฝนจริงๆ นะครับ โอ้ เปียก ดูสายฝนนะ เดี๋ยวถ่ายดูสายฝนให้ดูก่อน นี่ฮะ สายฝนตกจริงๆ นะครับผม อาจจะยาวนะครับ นี่ ปิดไฟละ อาจจะยาวงานนี้ แม่ค้าเนี่ย เราจะเอายังไง ตอนนี้ก็ช่วยกันปิดก่อนนะฮะ ทีมงานก็ช่วยกันปิด ฝนเริ่มแรงขึ้น แรงขึ้นนะครับผม แอดมินก็จะเริ่มเปียกแล้ว โอ้ เหนื่อยมากเลย โอ้ ทางโน้นก็อยู่ เนี่ยฮะ ปิดไฟเรียบร้อย น่าจะปิดไฟเรียบร้อย รอดูฝนก่อน แต่ยังไงก็คิดว่าฝนตลอดแน่นอนนะฮะ ดู โอ้ ยิ่งแรงขึ้นครับ ไม่ไหวแล้วครับผม แอดมินก็ขอตัวกลับบ้านก่อนละ ไม่ไหวเหมือนกัน 2 วันนี้ก็ไม่รู้เป็นไง ฝนดีจริงๆ เลย สายฝน สายฝน พี่น้องก็กลับบ้านกันเกือบหมดแล้วครับ เหลือแต่แอดมินยังเดินไปที่รถฮะ นี่ฮะ สายฝนจริงๆ ครับผม อ้าว ปิด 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 ไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม เอา เก็บ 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 เร็ว <laughs> มาแบบไม่รู้ตัว <laughs> ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้ฝนพอดีครับ จบแล้ว สวัสดีครับ